ทายชื่อซีรีส์จากตัวละครเริ่มเลย
บีบี
เวนส์เดย์
ถูกต้อง
น้องทิงไง
อ่า
เออไม่เป็น
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ย
แนนโนะ
ดี
เอ้ย
ได้
เด็กใหม่เด็กใหม่เย้อุ้ยมันรู้เลยอ่ะ
ถูกต้อง พี่แม็ก
Stranger Things
โอ้
ถูกต้องจำชื่อที่ได้ปะ
ยเสียดายอ่ะ
แองการา
เวกนาอ่ะ
เสียดายอ่ะ
จาก Stranger
Emily in Paris
เออ
ถูกต้อง
กาเบรียล
เรื่อง
การตัวเอง
ตัวเอก
ไป
Umbrella ไซโร
นี่
ถูกต้อง
ราชินี
เฮ้ย Bird Box ใช่ปะไว้
Dark
ถูกต้อง
โอ้เรื่อง Dark ใช่
อ่ะอ่ะ
อ่ะต่อ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ผิด
Game of Thrones
ถูกต้อง
เออ
ไปได้ ไปได้
บา
ถูกต้อง
คาสึนะปะ
เออคุยนะ
เสียดา
คนชอบเยอะมาก
ย
หมดแล้วค่ะ แค่นี้แหละ
อ่ะ
ช็อต feel
ถูกจะถูกอะช็อต feel
ช็อต feel